realme narzo 30A นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่เท่แบบสุดๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ยยังเอาใจคนชอบเล่นเกมมากๆ เน้นเป็นพิเศษในเรื่องของเกมเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะว่าเอาใจคนชอบเล่นเกมมากๆ การออกแบบดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยก็มีการออกแบบดีไซน์ให้รับกับคนที่ชอบเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของฝาหลังหรือว่าหน้าจอเองก็ตามนะคะเดี๋ยวแอมขอพูดในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ของเครื่องนี้กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกนะคะเรามาเริ่มที่ตัวฝาหลังของ narzo 30A ในรุ่นนี้นะคะ ฝาหลังของตัวนี้เขาจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีที่มีชื่อว่า Laser Black นะคะ ก็คือสีนี้สีดำนะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะก็ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะ ก็คือสีที่เป็นสีฟ้าชื่อว่า Laser Blue นะคะ การออกแบบดีไซน์ฝาหลังเนี่ยเขาจะมีการออกแบบให้มันมีความเท่ขึ้น แล้วก็เป็นการออกแบบดีไซน์ที่บริเวณฝาหลังที่เป็นแนวทะแยงครั้งแรกของทาง realme นะคะ ซึ่งฝาหลังของเขาเนี่ยจะมีลายเป็นเส้นทะแยงมุมทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดูเท่แล้วก็ดูมีลูกเล่นบริเวณฝาหลังมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนที่บริเวณฝาหลังของเขาเนี่ยที่เราเห็นกันก็จะมีการวางตำแหน่งของตัวกล้อง แล้วก็มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะคะ ให้เราใช้งานในการสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่บริเวณด้านหลังตัวเครื่อง แน่นอนว่าตัวนี้ก็ต้องรองรับการสแกนลายนิ้วมือบริเวณตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการรองรับสแกนใบหน้าผ่านทางตัวกล้องด้านหน้านั่นเองนะคะ ส่วนด้านหน้าของเครื่องตัวนี้พอเราพลิกมาใช่ไหมคะ ด้านหน้าตัวเครื่องของตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดหน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เหมาะสมกับการเล่นเกมมากๆนะคะ มีพื้นที่การใช้งานของหน้าจอที่ค่อนข้างเยอะ เขาบอกว่าการที่เขาให้หน้าจอมาใหญ่ขนาดนี้เพื่อให้เห็นภาพมุมกว้าง ไม่ว่าจะเอามาเล่นพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าเอามาเล่นเกมเนี่ยมันก็จะเห็นภาพได้เต็มตาเต็มจอมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วน panel ของตัวนี้นะคะเขาจะใช้ความละเอียดนะคะ จะอยู่ที่ระดับ HD+ นะคะ แล้วก็การออกแบบหน้าจอของตัวนี้นะคะ เขาจะใช้ชื่อว่า Mini Drop Full Screen นะคะ ก็คือจะมีหน้าจอที่เป็นลักษณะ drop ลงมานะคะ เป็นบริเวณของตัวกล้องเล็กน้อยเท่านั้นไม่กินพื้นที่ของหน้าจอเท่าไหร่นะคะ เปอร์เซ็นต์ของหน้าจอของตัวนี้ก็คือมีสัดส่วนอยู่ที่ 88.7% นะคะ คือมีพื้นที่การใช้งานของหน้าจอที่เยอะมากๆ โดยที่ขนาดบริเวณตัวขอบของตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ดูเลอะเทอะหรือว่าดูเยอะจนเกินไปนะคะ จะมีแค่ด้านล่างนิดนึงที่รู้สึกว่ามีขอบหนามากกว่าบริเวณส่วนอื่นๆของหน้าจอ แต่ว่าส่วนอื่นๆที่เหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านข้างเนี่ยขอบของเขาเนี่ยค่อนข้างบางมาก แล้วก็หน้าตา UI ของตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ UI ตัวใหม่นะคะ ที่มีการออกแบบให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของการใช้งานของเรา มากขึ้นกว่าเดิมคือมีลูกเล่นเยอะขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยคือตัวนี้มาพร้อมกับหน้าตา UI ที่มีการเพิ่มความฉูดฉาดและความอิ่มสีให้มันมากขึ้น ฉะนั้นหน้าจอของตัวนี้นะคะ นอกจากจะดูสบายตาแล้ว ยังให้สีที่สวยชัดเจนดูฉูดฉาดใช้งานแล้วรู้สึกว่าแบบมันเต็มตาเต็มจอดูอิ่มไปกับสีที่ให้มาพร้อมกับเครื่องนี้นั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่2นะคะที่แอมชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือการปรับแต่งไอคอนได้ตามที่ใจเราต้องการนั่นเองนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยหน้าตาไอคอนต่างๆของแอปพลิเคชันที่อยู่บริเวณหน้าจอของเราเนี่ยมันจะถูก fix มากับหน้าตาของ UI เราจะไม่สามารถปรับแต่งรูปแบบตามไลฟ์สไตล์ของเรา หรือว่าตามที่เราต้องการได้นะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งหน้าตาไอคอนได้ ไม่ว่าจะเป็นปรับรูปแบบให้มันมีรูปแบบน่ารักขึ้น เป็นรูปแบบกลมๆเหลี่ยมๆห้าเหลี่ยม ปรับได้ตามใจต้องการเลย หรือว่าจะปรับขนาดให้เล็กให้ใหญ่มากขึ้นนะคะ อันนี้คือเพื่อนๆสามารถปรับได้เองเลยนะคะ ไม่ต้องไปโหลดตัวพวกโปรแกรมอื่นๆเพิ่มเติมด้วย เราสามารถปรับได้ในส่วนของการตั้งค่าได้เลยแล้วก็ในการออกแบบดีไซน์ส่วนอื่นๆของเครื่องนี้นะคะ นอกจากที่แอมบอกว่างานประกอบของเขาเนี่ยแน่นหนาหนาแน่นใช้งานได้แบบหายห่วงแล้วนะคะ ตัวเครื่องนี้ก็ยังมาพร้อมกับขนาดที่ไม่ได้หนามากจนเกินไปนะคะ จริงๆหลายๆคนพอดูอย่างนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้หนาจริงๆหรอพี่แอม แต่ถ้าเกิดว่าแอมบอกว่าทุกคนคะเครื่องนี้เนี่ยแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมทุกคนก็จะรู้สึกว่าโอเคไม่หนาจริงๆด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วแบตเตอรี่ 6,000 เนี่ยเครื่องปกติเนี่ยมันจะหนามากๆ แต่ว่าเครื่องนี้ส่วนตัวของแอมเนี่ยคิดว่ามันไม่ได้หนาจนเกินไป เหมาะสมกับการใช้งานได้พอดีพอดี แล้วที่สำคัญน้ำหนักของตัวเครื่องกำลังดี ไม่ได้รู้สึกหนักมือหรือว่าเมื่อยมือขณะที่เราใช้งานนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะจะมีช่องเสียบสายชาร์จนะคะที่เป็นแบบ USB Type C ช่องเสียบหูฟังไม่ได้มีการตัดไปแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็พวกไมค์ต่างๆนะคะ จะถูกยกมาไว้ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็บริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ เขาจะมีช่องที่เป็นช่องลำโพง ซึ่งเป็นลำโพงตัวเดียวนะคะ จะออกที่บริเวณด้านล่าง บริเวณลำโพงตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างบริเวณด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ย เขาจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power มาให้ ด้านบนเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นเรียบๆ ดูสวยเนียนไปกับตัวเครื่อง ส่วนบริเวณด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ ตรงนี้จะมีช่องใส่ซิม ซึ่งเป็นแบบ 3 สล็อตนะคะ จะสามารถใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็ใส่ได้ 1 SD card ความจุสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 256 GB ค่ะสำหรับ feeling ในเรื่องของการใช้งานนะคะ เมื่อกี้แอมพูดถึง UI ไปนิดๆหน่อยๆ แต่เดี๋ยวแอมจะเล่าว่าตอนที่แอมไปใช้งานมาแล้วเนี่ยแอมรู้สึกยังไงกับตัวนี้บ้างนะคะ อย่างที่แอมบอกไปเมื่อกี้ว่าขณะที่ถืออยู่ในมือเนี่ยแอมรู้สึกว่าเขาไม่ได้หนักหรือว่าหนักมากจนเกินไปจนเรารู้สึกรำคาญขณะใช้งานนะคะ สามารถใช้งานได้แบบ ชิลๆแล้วก็สบายๆอยู่นะคะ สิ่งที่ชอบในหน้าจอของตัวนี้นอกจากเรื่องของความฉูดฉาดของสี UI แล้วนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนที่ทัชได้แบบลื่นมากๆ อันนี้ลื่นจริงๆนะ แอมทัชให้ดูแบบเร็วๆเลยนะคะ เขาตอบสนองมือได้เป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็ฟิล์มที่เขาติดมาให้ตั้งแต่แรกอะค่ะ อันนี้ไม่ต้องลอกออกเลยเพราะว่าฟิล์มเขาค่อนข้างดีมาก เวลาเอาไปเล่นเกมไม่หนืดมือ เวลาทัชสกรีนนานๆ ไม่รู้สึกว่ามันกินเล็บอะคือมันหนืดเข้าไปในเนื้อของเรานะคะ ทัชสกรีนได้แบบลื่นไหลสุดๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบในหน้าจอตัวนี้ขณะที่แอมไปใช้งานเนาะ ก็คือการใช้งานบริเวณนอกอาคาร นอกอาคารปกติเนี่ยสมาร์ทโฟนที่ราคาแบบไม่ได้แรงมากเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องนี้ก็คือพอใช้งานนอกอาคาร จอ drop จอไม่สวยจอมองไม่เห็น แต่ว่าตัวนี้แอมลองไปใช้งานข้างนอกให้ดูนะคะ เพิ่มแสงหน้าจอขึ้นมาหน่อยให้มันสว่างขึ้นกว่าตอนที่เราใช้ในอาคารนะคะ แต่ไม่ได้สว่างถึงขั้นแบบสุดเลยนะคะ ก็ยังใช้งานได้แบบดีมากๆ คือสีจอสว่างสดใสไม่ต้องคอยแบบนั่งส่องเลยนะ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยสว่างมากๆนะคะ ใช้งานข้างนอกได้แบบสบายๆแล้วก็ยาวไปถึงในเรื่องของการใช้งานโซเชียลมีเดียนะคะ การใช้งานพวกโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook Instagram Line นะคะ พวกแอปพลิเคชัน Messenger ต่างๆนะคะ แอมมองว่าสามารถใช้งานได้แบบลื่นไหล คือตอนที่แอมลองสัมผัสหน้าจอแล้วก็ลองไถฟีดต่างๆนะคะ แอมว่าไถได้ลื่นพอๆกับการไถฟีดหน้าจอแบบปกติเลยนะคะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการกระตุก การรันแอปแล้วค้าง รวมทั้งในเรื่องของการสลับแอปพลิเคชันทำได้สบายหายห่วงมากๆ แอมว่ายกนิ้วให้เลยในเรื่องของการใช้งานพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของการใช้งานเสียงที่ออกมาจากเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แอมลองใช้งานพวก YouTube ต่างๆ ถึงแม้ว่าจะมาพร้อมกับลำโพงตัวเดียวนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้เสียงที่ค่อนข้างดังมากๆ ซึ่งแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเอาไว้ดูแบบพวกคอนเทนต์วิดีโออย่างเช่น YouTube หรือว่า Netflix ต่างๆ เนี่ยเขาจะแสดงภาพและเสียงออกมาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เธอควรทำอย่างนี้กับคนอื่น และใครๆก็รักเธอใช่ไหมแค่ทำตัวน่ารักให้ฉันดู
ด้วยความที่ตัวนี้เขามาพร้อมกับ UI แบบใหม่ UI แบบใหม่ของเขาเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ให้เราใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ฟังจากลำโพงโดยตรงเนี่ยเราสามารถฟังจากหูฟัง 2 หูฟังพร้อมกันได้นะคะ ก็คือตัวนี้เขารองรับโหมดที่เรียกว่า Dual Mode Music Share เราสามารถใช้หูฟังที่เป็นบลูทูธ2ตัวนะคะ เชื่อมต่อผ่านทางเครื่องนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ดูแบบพวก Netflix ดูหนังนะคะ ดู YouTube เนี่ยเราสามารถเอาหูฟังของเรากับของเพื่อนเนี่ยมาต่อแล้วก็ใช้งานพร้อมกันได้เลย แล้วก็พวกฟีเจอร์ของ UI ของตัวนี้อื่นๆเนี่ยก็จะมีแบบพวกแคปหน้าจอด้วยวิธีที่ง่ายขึ้น อย่างเช่นเราใช้ 3 นิ้วสไลด์ลงมานะคะก็จะเป็นการแคปหน้าจอได้ทันที หรือว่าแม้กระทั่ง Dark Mode นะคะก็มีติดเครื่องนี้มาให้ใช้งานเช่นเดียวกัน ใครที่ไม่ชอบจอที่แบบสว่างมากๆนะคะ ใช้งานเป็น dark mode จอสีดำก็น่าจะสบายตามากกว่า แล้วก็ยังมีเป็นพวกโหมดถนอมสายตาด้วยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือที่เวลาที่แบบแสงมันไม่ได้เยอะมาก แอมก็แนะนำว่าให้เปิดโหมดนี้นะคะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการลดแสงสีฟ้า แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะเหลืองขึ้น มันจะสบายตาขณะที่เราใช้งานบริเวณที่แบบแสงมันน้อยลง หรือว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยจะใช้งานได้ดีมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้นะคะเรามาที่เรื่องของ performance แล้วก็เรื่องของการเล่นเกมกันบ้าง คือตัวนี้เขามาพร้อมกับสโลแกนที่ชื่อว่าปลดล็อกขุมพลัง คือเน้นในเรื่องของการเล่นเกมแบบจัดเต็มเล่นเกมแบบ basic ทั่วๆไปเนี่ยคือเล่นได้ทุกเกมนะคะ ตัวนี้เวลาเราใช้งานในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยเขาจะมีโหมดที่ชื่อว่า Game Space มาด้วย คือเราสามารถปรับเลือกได้ว่าขณะนี้เราใช้งานตัวเครื่องอยู่ในเลเวลไหน เลเวลของการใช้งานปกติหรือเปล่า หรือว่าอยากต้องการประหยัดแบต หรือว่าตอนนี้เรากำลังจะเล่นเกมอยู่ เราก็สามารถปรับเป็นโหมดแข่งขันได้ ส่วนสเปคของตัวนี้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับชิป CPU นะคะ เป็น Helio G85 RAM 4 ROM 64 GB นะคะ ส่วนตัวจากที่ลองไปทดสอบเล่นเกมมาเนาะ อย่างเช่นเกม ROV นะคะ ก็สามารถเล่นได้แบบลื่นไหล โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนด้วย บวกกับที่ว่าตัวเครื่องนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะ ที่เยอะมากๆนะคะ ถึง 6,000 มิลลิแอมป์เราสามารถเล่นเกมได้แบบยาวๆ ไม่ต้องคอยชาร์จไปเล่นไปด้วยนะคะ แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ก็คือตัวเกม ROV เนี่ยที่เล่นจากเครื่องนี้มันไม่สามารถปรับสูงสุดได้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ที่ 30 frame rate เท่านั้น แต่ว่าส่วนตัวก็ถือว่าเขาสามารถ run เกมโดยรวมได้ค่อนข้างโอเค เวลาที่แอมเล่นเกมจากเครื่องนี้คือแอมก็จะเปิดโหมดแข่งขันไปด้วยนะคะ อีกเกมหนึ่งที่แอมลองทดสอบแล้วส่วนตัวแอมรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ปราบเซียนในเรื่องการจัดการทรัพยากรภายในตัวเครื่องมากๆ ก็คือเกม Cookie Run Kingdom เพราะว่า map มันใหญ่มากๆนะคะ มันมีรายละเอียด detail ต่างๆ เยอะมาก ถ้าตัวเครื่องไม่โอเคอะแค่เรากดเลื่อนเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ามันเลื่อนไม่ไป กดสร้างพวกนมสร้างพวกอะไรต่างๆ ที่อยู่ในตัวเกมอ่ะกดแทบไม่ติดเลย แต่ว่าพอแอมลองจากเครื่องนี้สิ่งที่เห็นนะคะ ก็คือแอมมีการปรับ frame rate จากปกติ 60 เฟรมเนาะแอมก็ปรับเหลือ 30 เฟรมนะคะ ตัวนี้สามารถ touch สัมผัสเลื่อนต่างๆ ได้สบายๆ มากๆ ลื่นกว่าที่แอมคิดไว้นะ แล้วก็การกดสร้างนะคะ พวกวัตถุดิบต่างๆ ก็สามารถทำได้โอเค ฉะนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่ามือถือปกติทั่วๆไปจากประสบการณ์ที่แอมเจอมานะ Cookie Run เนี่ยปราบเซียนสุดๆ พอกดไปถ้าเกิดว่าเครื่องไม่สามารถเล่นเกมได้จริงๆเนี่ยกดไปคือทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เลื่อนเกมก็ไม่ได้ใช้งานอะไรก็ไม่ได้ยิ่ง map ใหญ่มากๆเนี่ยก็คือไม่สามารถเล่นได้เลยสำหรับในเรื่องของความร้อนขณะที่เราเล่นเกมนะคะ แอมมองว่าอันนี้คือข้อดีที่สำคัญสุดๆของเครื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน คือหลังจากที่แอมลองใช้มาแอมมองว่ามันไม่ร้อนเลยทุกคนจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นคนที่เล่น Cookie Run Kingdom เหมือนกับแอมนะคะ จะสัมผัสปัญหาเดียวกันก็คือ 1. แบตไหล 2 เครื่องร้อนแบบร้อนแบบไปต่อไม่ได้ร้อนมากนะคะ ร้อนจริงๆนะคะ แต่ว่าเครื่องนี้แอมลองเล่นไปนะสักพักหนึ่งแอมก็รู้สึกว่าโอเคแบตมันลงตามสเปคของตัวเกมเลย คือเกมนี้เป็นเกมที่สูบแบตอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความร้อนตัวนี้จัดการความร้อนได้ดีมาก เครื่องไม่รู้สึกว่าร้อนเลย คือรู้สึกว่ามีอุณหภูมิที่แตกต่างจากด้านบนแหละ คือด้านล่างจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่า แต่ว่าพอจับไปแล้วอะเอาความรู้สึกจริงๆ คือมันไม่ร้อนเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่ไปเล่นเกมอื่นๆ ที่มันไม่ได้กินสเปคขนาดนี้อย่างเช่นROV เล่นไปหลายๆเกมแอมก็เชื่อเช่นเดียวกันว่าเพื่อนๆก็จะรู้สึกแบบเดียวกับแอม ถ้าเกิดว่าได้ลองเล่นผ่านเครื่องนี้ก็คือไม่เจอปัญหาเครื่องร้อนขณะที่เราเล่นเกมนั่นเองสำหรับตัวกล้องของตัวนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เรารีวิวเรื่องเกมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าจัดเต็มในเรื่องของเกมจริงๆ ตัวกล้องเนี่ยจริงๆตัวนี้ก็มีลูกเล่นมาให้เราใช้งานหลากหลายอย่างด้วยกันนะคะ ยิ่งโหมดหลักๆที่ควรจะมีในตัวโทรศัพท์มือถือ ตัวนี้ก็มีใส่มาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับสเปคของตัวกล้องตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับกล้อง AI ที่เป็นกล้องคู่นะคะ ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะคะ อยู่ที่บริเวณด้านหลังตัวเครื่องตรงนี้ แล้วก็กล้องหน้านะคะจะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล โหมดหลักๆนะคะที่ควรจะมีในโทรศัพท์มือถือเนาะแล้วก็เราจะได้ใช้งานกันเป็นปกติอยู่แล้ว ก็คือเป็นโหมดปกติ รวมทั้งโหมดคนนะคะที่สามารถปรับในเรื่องของความหน้าชัดหลังเบลอได้ แล้วก็พวกฟิลเตอร์ต่างๆที่ให้มาพร้อมกับตัวเครื่อง รวมทั้งโหมดของการถ่ายภาพในส่วนของการถ่ายภาพกลางคืนด้วย ซึ่งเครื่องนี้มีมาให้แบบครบถ้วนเลย เดี๋ยวแอมจะพูดไล่ไปทีละโหมดเลยแล้วกันนะคะสำหรับตัวกล้องหลังก่อนเลยดีกว่าสำหรับการใช้งานในโหมดภาพปกตินะคะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยกล้องของทาง realme เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความ contrast ที่ภาพจะดูแบบเข้มแล้วก็คม ดูคมไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ detail เส้นผมกรอบหน้าเครื่องแต่งกายของเรานะคะ จะดูคมมากขึ้น เวลาที่เรากดชัตเตอร์ผ่านทางกล้องของ realme นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการถ่ายภาพวิวแอมจะแนะนำ trick นิดนึงนะคะ เวลาเราถ่ายภาพต่างๆเนี่ยใช้การแตะไว้ที่หน้าจอเนี่ยจะทำให้การจัดองค์ประกอบของตัวภาพเนี่ยทำได้สวยมากขึ้น คือในเรื่องของการจัดการแสงเนี่ยจะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แอมชอบนะคะในตัวกล้องปกติของตัว realme เนี่ยก็คือเขาจะมีเป็น Chroma Boost นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้สีสันต่างๆ ภายในภาพของเราเนี่ยมันดูเด่น มันดูสวย มันดูฉูดฉาดมากขึ้น ซึ่งเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมากๆ ฉะนั้นถ้าใครที่จะนำไปถ่ายพวกวิวที่มีสีเขียวต้องการให้สีเขียวเด่นขึ้น สีฟ้าเด่นขึ้นอย่างเช่นถ่ายทะเล ถ่ายอาหารแบบพวกสตรอเบอรี่ขนมต่างๆ เค้กต่างๆ ให้มันดูสวยขึ้นนะคะ ก็กดเป็น Chroma Boost ก็ได้นะคะ จะทำให้ภาพเนี่ยมันดูฉูดฉาด แล้วก็เก็บสีต่างๆ ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ส่วนของการถ่ายภาพคนนะคะ จากกล้องหลังตัวนี้ในโหมดที่เป็นรูปคนเนี่ยจะทำให้เราสามารถถ่ายภาพเป็นโหมดภาพหน้าชัดหลังเบลอได้นะคะ ระดับของความเบลอเนี่ยที่แอมคิดว่าถ่ายออกมาแล้วสวยเก็บ detail ต่างๆ ได้ดี แอมเนี่ยส่วนตัวแอมใช้อยู่ที่ระดับที่ประมาณ 30-40 แอมมองว่าระดับประมาณนี้ 30-40 เนี่ยจะทำให้เราเก็บหน้าชัดหลังเบลอได้ดีมาก detail ของเส้นผมเนี่ยไม่มีการหลุดหรือว่าเบลอเข้ามากินบริเวณเนื้อเส้นผมนะคะ จะทำได้ดีมากที่สุด ฉะนั้นถ้าใครนะคะที่ใช้โหมดคนในการถ่ายภาพจากเครื่อง realme ในเครื่องนี้นะคะ ก็แนะนำว่าใช้อยู่ในช่วง 30-40 อย่างที่แอมบอกเนี่ยก็คือจะถ่ายได้สวยมากๆ เบลอได้กำลังดีแบบสุดๆเลย นอกจากนี้นะคะในโหมดคนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นฟิลเตอร์แสงต่างๆ เขาเรียกว่า Retro Portrait นะคะ ก็คือทำให้การถ่ายภาพเนี่ยมันมี feeling แล้วก็ลูกเล่น mood and tone ต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไป อันนี้ก็จะดูแบบมีความแบบวินเทจวินเทจมากขึ้น ถ้าใครที่ลองใช้งานพวกฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ จะเห็นว่ามันมีรูปแบบให้เราเลือกใช้งานแบบหลากหลายมากๆ แล้วก็ทำให้ feeling mood and tone ของภาพเนี่ยมันดูเปลี่ยนไปจากเดิมนั่นเอง แล้วก็กล้องหลังของตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเขามีโหมดกลางคืนมาให้เราใช้งานด้วยนะคะ โหมดกลางคืนตัวนี้เขาเรียกว่า Super Nightscape นะคะ คือช่วยให้การถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยมันดูสว่างสดใสมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ดูแบบหมองหรือว่ามอง detail ต่างๆ ไม่เห็น รวมทั้งในเรื่องของการเก็บองค์ประกอบแสงไฟต่างๆนะคะ ก็จะเก็บได้ดีขึ้นกว่าการใช้งานในโหมดปกติ รวมทั้งตัวนี้นะคะ เขาจะมีเป็นพวก Night Filter ต่างๆ มาให้เราใช้งานหลากหลายอันด้วยกันนะคะ ก็จะมีอย่างเช่น Cyberpunk Flamingo แล้วก็มี Golden Glow นะคะ ซึ่งเขาทำให้ Feeling หรือว่า Mood and Tone ของการถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ยเปลี่ยนไปจากปกติเลยนะ คือมันได้ภาพที่มีความแปลกขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีสีสันที่ปกติเนี่ยเราก็คงไม่ได้ถ่ายรูปออกมาแล้วได้แบบนี้นะคะ คือมันไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติม มันได้ feeling ของการถ่ายภาพกลางคืนที่มันดูแบบเท่มากขึ้น ดูแบบเฮ้ยดูมัน street มากขึ้นกว่าเดิมด้วย ทีนี้มาที่กล้องหน้ากันบ้างนะคะ กล้องหน้าตัวนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหน้าตัวนี้โหมดหลักๆ ที่เราจะได้ใช้งานกันก็คือโหมดรูปปกติกับรูปคนนะคะ ก็คือยกขึ้นมาเซลฟี่หน้าของเราหรือว่าเซลฟี่กับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ในโหมดนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นการปรับแต่งใบหน้าให้มันสวยงามมากขึ้น ซึ่งจะมีความแตกต่างจากกล้องหลังนะคะ ก็คือกล้องหน้าเนี่ยสามารถปรับลง detail ต่างๆ ได้ อย่างเช่น หน้าเรียว ผิวเนียน ปรับในเรื่องของจมูก โครงหน้า รูปแบบของใบหน้าที่เป็น 3 มิติก็คือสามารถปรับได้ การใช้งานกล้องหน้าในโหมดปกตินะคะ แอมว่าเก็บ skin tone สีผิวได้สวยเลย แล้วก็ยังมีลูกเล่นนะคะที่มาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ realme ก็คือเน้นในเรื่องของ contrast ที่ดูเข้มขึ้นนะคะทำให้ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันดูคมแล้วก็ดูสวย ส่วนในเรื่องการใช้งานในโหมดคนนะคะ ก็คือทำให้เราสามารถเซลฟี่จากกล้องหน้า แล้วเราสามารถใช้งานร่วมกับโหมดที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอได้นั่นเองนะคะ ระดับของการเบลอนะคะที่แอมคิดว่าเหมาะสมกับเครื่องนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก 20สำหรับตัวกล้องหน้านะคะ แต่ว่าในเรื่องของการทำภาพหน้าชัดหลังเบลออันนี้แอมพูดจากส่วนตัวของแอมเองนะคะ แอมมองว่าตัวกล้องหลังเนี่ย ทำได้ดีมากกว่าตัวกล้องหน้า กล้องหน้าเนี่ยเขาจะมีการเบลอ detail บริเวณเส้นผมเนี่ยอาจจะมีหลุดนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ระดับการเบลอที่มันสูงขึ้นเนี่ยก็จะมีการเห็นในเรื่องของ detail พวกนี้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ฉะนั้นระดับการเบลอที่แอมคิดว่าเหมาะสมถ่ายแล้วสวยเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 20-30 อันนี้กำลังดี แล้วก็มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ เวลาที่เพื่อนๆหยิบกล้องตัวนี้กล้องหน้านะคะมาเซลฟี่บริเวณที่มีสีเขียวอยู่ใกล้ๆ อาจจะเห็นในจอว่ามันมีการติดเขียวตัวภาพเนี่ยมีติดเขียวเข้ามาในภาพนิดนึงนะคะ บริเวณหน้าเราอาจจะออกมาเป็นสีเขียวๆนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเกิดว่าถ่ายรูปออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากที่ตัวกล้อง process เสร็จทุกอย่างกลับมาสวยไม่มีอาการติดเขียว คือตัวรูปออกมาเป็นโทนปกติเลยนะคะ ผิวเนียนตาโตหน้าแบบดูคมสวยนะคะ แล้วก็ skin tone สีผิวคือสีผิวเนี่ยออกมาตรงเลย เป็นสีแบบสีเนื้อปกติ ไม่มีอาการติดเขียวแต่อย่างใดสำหรับกล้องวิดีโอของตัวนี้นะคะ แอมมองว่าก็เป็นกล้องที่เหมาะสำหรับการใช้งานพวกแบบเน้นในเรื่องของโซเชียลอย่างเช่นเอามาถ่าย IG Story หรือว่าถ่ายวิดีโอสั้นๆ ลงพวกแอปพลิเคชันที่เป็น Facebook Story IG Story หรือว่า TikTok นะคะ คือไม่เหมาะกับการถ่ายที่เป็น long take ที่ต้องการนำวิดีโอไปใช้ต่อ แล้วก็ตัวนี้ในเรื่องของความละเอียดของวิดีโอเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ 2 ระดับก็คือ 1080p แล้วก็ 720p ซึ่งเป็นแบบนี้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย ทีนี้นะคะขอพูดในเรื่องของการใช้งาน IG Story ต่อไปเลยแล้วกันนะคะ ก็คือปกติแล้วกล้องตัวนี้หลังจากที่แอมลองใช้งานเนี่ยแอมสังเกตเห็นความเก่งของเขาก็คือหลังจากที่เรากดชัตเตอร์เนี่ยตัวกล้องจะประมวลผลให้เราดูสวยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ สวยมากกว่าตอนที่เราก่อนกดชัตเตอร์อีก แต่ว่าการใช้งาน IG Story เนี่ยมันเป็นการถ่ายณ moment นั้นเลยใช่ไหมคะ กล้องเนี่ยจะเนียนประมาณนึงจะไม่ได้เนียนเท่ากับรูปถ่ายที่เรากดชัตเตอร์ถ่ายจากเครื่องตัวนี้นะคะ แต่ว่าก็เนียนอยู่แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็ค่อนข้างสว่างอยู่ ฉะนั้นแอมก็ยังแนะนำนะว่ามันเหมาะกับการใช้งานพวก IG Story Facebook Story ต่างๆนะคะ ยังทำได้ดีรวมทั้งใส่ฟิลเตอร์ต่างๆ ได้โอเค ไม่มีปัญหาว่าใส่ฟิลเตอร์แล้วค้างด้วย ทีนี้มาที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะคะ ปกติเวลาแอมรีวิวมือถือให้เพื่อนๆทุกคนดูแอมก็จะบอกว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้นะคะ จากที่แอมลองใช้งานมาใช้งานได้ยาวนานเท่าไหร่ เวลาชาร์จกลับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยเขามีลูกเล่นในส่วนของแบตเตอรี่ที่เยอะขึ้น คือมีโหมดการใช้งานต่างๆ ให้เราปรับตั้งค่าได้หลากหลายมากๆ ให้มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆ นั่นเอง อย่างเช่นตัวนี้นะคะ โหมดแบบที่ให้มาใช้งานเนี่ยก็จะมีเป็นแอป Quick Freeze นะคะ ก็คือการพักการทำงานของแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ใช้งาน คือตัวเครื่องนี้จะทำการพักให้เราทันที ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนั้นๆ ที่เราทำการเปิดค้างเอาไว้ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นอย่างเช่น screen battery นะคะ ก็คือการลดพวกเอฟเฟกต์บางอย่าง ของหน้าจอขณะที่เราใช้งานนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ให้มันสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น หรือว่านอกจากนี้นะคะก็จะมีเป็น Sleep Standby นะคะ ก็คือช่วยประหยัดพลังงานขณะที่เรานอนหลับ ก็คือเขาจะตัดพวกแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นการแจ้งเตือนที่แบบอาจจะช้าลงนะคะ เพื่อให้มันเนี่ยประหยัดแบตมากขึ้น เพราะว่าอย่างตอนเรานอนเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่แล้วเนาะแล้วก็อย่างพวกแบบโหมดที่ช่วยประหยัดแบตนะคะ ก็จะมี 2 รูปแบบด้วยกันเลยนะ ก็คือมี power saving mode นะคะ ที่ช่วยประหยัดแบตได้ประมาณหนึ่งก็คือจะช่วยลดในเรื่องของความสว่างหน้าจอนะคะ ให้หน้าจอเนี่ยมันไม่เปิดค้างตลอดสว่างแค่ 15 วิเท่านั้น แต่ว่าเขาจะมีการประหยัดพลังงานที่เป็นขั้นเหนือกว่านั้น ตัวนี้เขาจะมีเป็นโหมดที่เป็น Super Power Saving Mode นะคะ คือตัวนี้จะประหยัดแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ ก็คือทำให้เราสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้แค่ 6 แอปพลิเคชันเท่านั้น เพื่อนๆจะต้องเลือกมาแค่ 6 แอปพลิเคชันเท่านั้นที่เราจะใช้งาน แอปพลิเคชันอื่นใช้งานไม่ได้เลย ตัวนี้จะช่วยประหยัดแบตของเราได้เยอะมากๆ อย่างเช่นตอนนี้แอมมีแบตประมาณ 40% นะคะ พอแอมเปิดโหมดนี้แอมสามารถใช้งานเครื่องนี้ได้ยาวนานไปถึง 19 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ฉะนั้นมันสามารถประหยัดแบตได้แบบสุดๆ เอาไว้ใช้กรณีที่เราจะต้องอยู่บนท้องถนนนานๆ กว่าจะกลับถึงบ้านไม่อยากให้แบตหมดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ realme narzo 30A เครื่องนี้นะคะ ก็น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่เป็นคอเกมซะส่วนใหญ่นะคะ ที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่ 1 เลยจอต้องกว้างให้ฉันหน่อยเพราะฉันเล่นเกมอยากได้พื้นที่เยอะ 2 ประหยัดแบตด้วยนะคะ มีแบตเตอรี่เยอะสามารถใช้งานได้ยาวๆ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมโหมดต่างๆ ที่เป็นโหมดแข่งขันทำให้เล่นเกมได้ลื่นไหลมากขึ้น คุม frame rate ได้ดีขึ้น แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความร้อนจัดการได้ดีมากๆ อันนี้ตอบโจทย์ทุกองค์ประกอบเลยสำหรับคนที่เล่นเกมผ่านทางโทรศัพท์มือถือ แอมก็เลยคิดว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนที่ชอบเล่นเกมแบบสุดๆแน่นอนนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว realme narzo 30A เครื่องนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลย ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ แอมว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะเห็นนะว่าแอมเนี่ยเข้าไปตอบตลอดนะคะ อาจจะมีหลุดบ้างไม่ได้ตอบทุกคนนะคะ ฉะนั้นถ้ามีคำถามอะไรอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะคะ ยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ